ทั้งอัน
ทั้งอันเนี้ครับ
ฮะ
ทั้งใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกสมองส่วนหน้าครับ
ฮะแล้ว
ผมพยายามเปิดนะครับอาจจะยากนิดนึงโอ้
ฮะฮะอ่ะเอาโมเดลมานิดนึงนะฮะ
โอเคครับ
สมองส่วนกลางคือ
นี่นะครับนี่คือรูปของสมองเวลาเราผ่าครึ่งครับตรงกลางแค่นี้ครับ
ฮะ แล้วส่วนหลัง
ดูแค่นี้ข้างล่าง
อ๋อนี่เข้าใจกันบ่ายผมก็เข้าใจผิดนะเนี่ย
ครับ ทั้งหมดที่เราเห็นเป็นเป็นโลบใหญ่ๆเนี่ยครับเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ย
คือครอบอยู่ทั้งบนหัวผมเนี่ยถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ยคือส่วนหน้าหมด
ครับ อันนี้ดูง่ายกว่า ครับ
ลึกลงไปคือส่วนกลาง
ครับ
แล้วตรงที่จะต่อไปในร่างกายส่วนอื่นนี่คือส่วนปลาย
ครับ ที่เราชอบเรียกว่าก้านสมองกันคุณคุณไหมฮะเรามีเหมือนกับเห็ดใหญ่ๆเป็นเป็นสมองอยู่มีสีมีสีเทาๆสีขาวๆแล้วเหมือนที่เรียกก้านสมอง
ฮะ ฮะ
ก้านสมองเนี่ยจริงๆข้างล่างเนี่ยเป็นสมองส่วนหลัง
ฮะ
เป็น hindbrain นะครับแล้วก็เป็น
เออ
midbrain คือสมองส่วนกลางตัวนี้มันมีเส้นประสาทอยู่คู่หนึ่ง
ฮะ ฮะ
ที่เกี่ยวข้องกับการกรอกลูกตา
อืม
ของเราอยู่ตรงสมองส่วนกลางตรงนี้เป็นเรื่องของการที่ควบคุมกล้ามเนื้อแต่ไม่เกี่ยวกับการมองเห็นภาพ
ฮะ ฮะ อ่า ฮะ
การมองเห็นภาพทั้งหมดอยู่ที่สมองส่วนหน้าทั้งหมดเป็นตัวทำงานนะครับฉะนั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้
อืมฮะ ฮะ
แต่อย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วคือว่าของอย่างเงี้ยมันอธิบายด้วยอย่างอื่นได้ง่ายกว่า
ส่วนกลางทำหน้าที่หรือว่าถ้าไปฝึกดีๆทำให้สมองส่วนกลางบังคับเส้นประสาทต่างๆที่ผมคิดลองคิดตามดูครูดาวดูเนี่ยนะ
ครับ ครับ
มันทำให้มีสมาธิขึ้นไหม
ไม่ได้ครับแล้วไม่เกี่ยวอีกครับมันก็เป็นแค่
ไม่เกี่ยวอีก สมาธิก็ไม่เกี่ยวอีกฮะ
ไม่เกี่ยวครับมันเป็นแค่ที่รวมเฉยๆฮะ
อืม
มัดมันมันเป็นเหมือนเหมือนกัดมัดกล้ามเนื้อแต่เป็นมัดของเส้นประสาททั้งหมดก่อนที่มันจะแยกไปที่ต่าง
อาจารย์คิดว่าอธิบายไม่ได้
ๆครับแต่
ถ้าจะฝึกสมาธิต้องฝึกส่วนไหนของร่างกาย
well <laughs> สมาธิเป็นสิ่งที่ยังค่อนข้างอธิบายยากเชิงวิทยาศาสตร์แต่มันก็คงเกี่ยวกับสมองส่วนหน้า
อืม
ทั้งหมดในการที่เราควบคุมความคิดของเราฮะ
อ่าเมื่อสักครู่อาจารย์ฟังคุณดารุณีแล้วอาจารย์เห็นยังไงนะฮะ
ผมผมเห็นว่าอย่างที่บอกก็คือว่าหนึ่งก็คือมันฟังดูแล้วในเชิงวิทยาศาสตร์มันเป็นไปไม่ได้อย่างที่ว่าสองอธิบายด้วยหลักการทางมายากลได้ง่ายกว่าเยอะ
อ่า ฮะ
ทำไมถึงต้องเป็นเด็กหกถึงสิบสองปี
อ่า
เด็กหกถึงสิบสองปีเป็นเด็กในช่วงที่ยังเข้าใจอะไรง่ายตามที่เราต้องการบอกให้เขาเขาคิดตาม
อืม
สมมติว่าผมมีผ้าผืนหนึ่งผมเตรียมมานะครับ
ฮะ ปิดตา
พอผมปิดตาปุ๊บนะครับ
อ่าคุณดารุณีดูอยู่นะฮะ
สมมติ สมมติผมปิดตานะครับจริงๆผมอาจ
อ่าไม่ได้ดูอยู่ฮะคือฟังอยู่นะฮะเชิญฮะ
ผมอาจจะปิดตาแน่นเลยก็ได้นะครับมองไม่เห็นนะครับแล้วพอผมบอกว่าค่อยลืมตาขึ้นนะครับ
ฮะ ฮะ
ถ้าเราเล่นมายากลกันทั่วๆไปเนี่ยนะครับเวลาเราปิดตาปีเลยเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
เราผิดผ้าเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วตอนเราลืมตาระหว่างที่เปิดผ้าขึ้น
ฮะ อ่า
มันจะดันผ้าให้ง้างขึ้น
ฮะ
ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมถึงปิดตาปีเลยนะครับแต่ผมปิดตาปุ๊บผมง้างปุ๊บมันจะเกิดช่อง ผมเห็นหมดเลย
อ่า
ฉะนั้นสมมตินะครับ
อาจารย์เห็นไหม
ตอนนี้ฟังดูผลผมจะไม่เห็นใช่ไหมครับแต่ผมจะหยิบแบงค์ขึ้นมาเนี่ยผมนั่งนับเลขบนแบงค์ได้
อ่า ฮะ
ขอขอดมแบงค์หน่อยสิขอดมแบงค์หน่อย
ฮะ
อืมอืมผมเห็นเลยนะครับว่าเป็น แปด ซี นะครับแล้วผมก็เป็นเลขต่างๆปกติคุณสรยุทธ์มือปิดเลขไป
ฮะ
<laughs> ครับ
อ้าวแปดสี่อาจารย์เห็นด้วยตัวเล็กนิดเดียวนะ
ครับผมช่องมัน
มันแง้มลงมาเห็นนะฮะ
เนี่ยแค่นี้ผมเห็นช่องนี้แค่นี้ครับช่องนี้เดียวเนี่ยแต่เรามองอาจจะมองไม่เห็นใช่ไหมครับ
อาจารย์กำลังคิดว่าเด็กมองลอดช่องเหรอ
ครับผมเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าโกหกอยู่เขาอาจจะนึกว่าสิ่งที่เขาเห็นตรงนั้นนะคือสมองส่วนกลางที่ถูกผู้ใหญ่บอกว่าให้เห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเห็นภาพนั้น
อ้าว
แต่น่าแต่น่าคิดว่าหลายๆอย่างเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นเด็กรู้ด้วยซ้ำซึ่งมันมันน่าตกใจสำหรับวันเด็กแห่งชาติของเราขนาดนี้
อาจารย์บอกว่ามันอธิบายไม่ได้เป็นไปไม่ได้และงานนี้
ครับ
ใช้วิธีให้เด็กมองลอดช่อง
ครับ
ฟันธงเลยนะ
หรือหรืออื่นๆอาจารย์คุณสรยุทธ์ลองนึกถึงถึงประเภทอับดุลเลยก็ได้บางทีเราจับไม่ได้เลยเขาทำยังไงแต่เขาก็สามารถจะทายกันถูกได้
อืม เออใช่ไอ้ที่อับดุลตามที่ให้นอนอยู่ปิดผ้า
หรือ ครับ ครับ
อับดุลเอ้ยเอ้ยเสื้อสีอะไรสีแดง
ทำไมถึงรู้ล่ะ
ใส่หมวกไหมใส่เออทำไมถึงรู้
ทำไมถึงรู้ล่ะ มันก็จะมีทริคมีคำบอกใบ้มีต่างๆที่ที่เราที่เราไม่รู้ก็เป็นมายากลถ้าคุณสรยุทธ์มีโอกาสดูคริสแองเจิลนักมายากลที่ดังมากเขาปิดเทปแน่นเลยฮะพันหน้าเลยแต่เขาขับรถยนต์ออกไปวิ่งทั่วเมืองเลยเขาทำได้
อ่ะคุณดารุณีฮะ
ค่ะครูดาฟังอยู่ค่ะ
ฟังอยู่นะอาจารย์ทดสอบอยู่กับผมเนี่ยลองเอาผ้าปิดตาดูแล้วก็ลองมองแบงค์เวกตัวหนังสือนิดเดียวขยับขยับหน่อยเนี่ยอาจารย์มองเห็นพรวดลงมาเลยนะฮะ
ค่ะ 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 คืออาจารย์กับคุณสรยุทธ์มองในลักษณะนั้นนะคะแต่ว่าหลังจากครูดาฝึกลูกศิษย์ทั้งหมดแล้วนะคะ
ฮะ
ลูกศิษย์ดาสามารถปิดตามองเห็นสิ่งของได้ในความมืดแต่ถ้าในลักษณะที่อาจารย์ปิดหรือมัดนะคะครูดาอยากจะไปมัดให้คุณสรยุทธ์ดูอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะว่าแนะนำลูกศิษย์ที่เขาประสบความสำเร็จนะคะซึ่งให้คุณสรยุทธ์ดูและเป็นกลางอะค่ะว่าน้องเขาปิดตาโดยใช้ผ้าแล้วทำให้คุณสรยุทธ์ดูนะคะเหมือนกับที่อาจารย์อย่างอาจารย์เขาอาจจะไม่เปิดใจกว้างขอโทษนะคะ
อ่า ฮะ อืม ฮะ ฮะ
อาจจะมองว่าน้องเห็นลอดตรงนั้นลอดตรงนี้แต่ทาง
ฮะ
Power Mind นะคะมีลูกศิษย์ฝึกเป็นร้อยร้อยคนนะคะ
อืม
ซึ่งเราไม่ได้เน้นการปิดตาซะส่วนใหญ่เด็กที่ผ่านไปเนี่ยเขาได้ของสมาธิความจำการเรียนหนังสือเก่งขึ้น
อืม
แต่เด็กบางกลุ่มที่เขามีความสามารถและเก่งคุณพ่อคุณแม่เขายินดีนะคะที่อยากจะให้อาจารย์เนี่ย เขาจะฝากคุณพ่อคุณแม่เขาฝากด้วยนะคะว่าอยากให้เบอร์กับอาจารย์ส่วนตัวให้อาจารย์โทรไปหาคุณพ่อคุณแม่เขาเดี๋ยวเขาจะลองให้ดูอะค่ะ
ฮะ ฮะ อืมฮะคือคุณพ่อคุณแม่หลายท่านของเด็กที่ไปเรียนที่ Power Camp สองคืนสองวันนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อยากจะคุยกับอาจารย์พร้อมจะให้พิสูจน์ทำนองนั้นด้วยซ้ำไป
ใช่
อ่าเมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกอธิบายเรื่องสมองว่าสมองส่วนกลางไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยเนี่ยคุณดารุณีจะว่าไงฮะ
คุณดารุณีจะบอกว่ามันเป็นหลักสูตรของต่างประเทศซึ่งเขาใช้ชื่อคำว่าฝึกทักษะในการใช้สมองส่วนกลางหรือ midbrain หลังจากการฝึกทักษะในการใช้สมองส่วนกลางนะคะสมองส่วนกลางเปรียบเหมือนสถานีขึ้นเส้นประสาทซึ่งมันจะนำประสาทไปส่งทุกๆส่วนครูดาไม่ใช่หมอแต่ฟังที่อาจารย์ใหญ่เล่านะคะ
อืม อืม
หลังจากฝึกปุ๊บสมองส่วนกลางถูกปลุกให้ตื่นขึ้นนะคะ
ฮะ
สมองส่วนกลางหรือสมองซีกซ้ายซีกขวาการฝึกของเราจะเกิดขึ้น synchronize
อืม
ซึ่ง synchronize เนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างซีกซ้ายกับซีกขวา
เออ
ทำให้เด็กมีสมาธิ
ครับ
คลื่นพวกนี้จะเกิดในการนั่งสมาธิมันจะเป็นตัวเชื่อมอะค่ะคุณสรยุทธ์
ฮะ
ค่ะ
อ่ามันมันก็คนละมุมอย่างชัดเจนแต่เอาอย่างนี้คุณคุณดารุณีฮะเอาไว้ผมนัดมาพร้อมกับอาจารย์เจษฎาได้ไหมฮะ
ค่ะ เอ่อค่ะ แต่ครูดาขอให้คุณสรยุทธ์เอ่อมีคนกลางค่ะ
ผมอยู่ด้วยฮะ
แล้วก็เพราะว่าการฝึกครูดาขอเรียนคุณสรยุทธ์นิดนึงนะคะว่าการฝึกทักษะในการใช้สมองส่วนกลาง
ฮะ
สมองส่วนกลางเกลียดชังความกดดันความก้าวร้าวนะคะเขาต้องการความรักความอบอุ่นจากครอบครัวนะคะ
ฮะ
สมองส่วนกลางหาได้ที่บ้านไม่จำเป็นต้องมาที่ Power Mind พอหลังจากฝึกตรงนี้อัจฉริยะผลพลอยได้เท่านั้นเอง
ฮะ
ที่เด็กสามารถปิดตาพอหลังจาก
อ่ะ หมายหมายความว่าเวลาไปทดสอบก็ต้องอย่าไปก้าวร้าวกดดัน
ถูกต้องใช่ค่ะ คือต้องให้เด็กสนุกเฮฮา คือเราเรา make sure แล้วนะคะว่าโอเค เราลองเราก่อนนะคะ คุณสรยุทธ์ว่าเขาไม่เห็นแน่นอนถูกไหมคะ
ฮะ
แล้วเราจะบอกเอ้ยเห็นตรงรูนะแอบดูตรงนี้นะ มองรอบแปดสิบองศานะ ตากิ้งไปกิ้งมานะ อะไรอย่างเงี้ย เด็กเขาเกิดความกลัวละ เพราะว่านี่มันเป็นแบบมันมาจากธรรมชาติซึ่งเราไม่สามารถตรวจสอบ
เล่นง่ายๆ
อ่ะ
ได้ เด็กเขามีความภาคภูมิใจอะค่ะ
อ่ะเอาได้ได้เอาเป็นว่าไว้ผมไว้ผมนัดมาตกลงรับปากกันว่าผมจะเป็นคนกลางให้เนี่ยนะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
แล้วแล้วมามาพิสูจน์กันแล้วก็จะพยายามไม่ให้สถานการณ์ไปกดดันเด็กอย่างที่อย่างที่บอกก็ได้เนี่ยนะฮะครับอาจารย์เจษฎาดีไหมฮะมามาพร้อมกันแต่ว่าจะดูอะไรให้
ได้ได้ครับก็ไม่มีปัญหาก็คือผมก็มีทีมงานของผมคุณหมอเจทุกหลายคนก็ก็ช่วยกันคุยได้แต่ว่าก็ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ต่างๆที่ได้เคยมาอบรมคอร์สเนี่ยกลับไปลองทบทวนลองคุยกับลูกดีๆดูว่าจริงๆสิ่งที่เห็นนั่นคืออะไรกันแน่ครับ
ฮะ อืม อืมอาจารย์ยังเชื่อว่าเด็กเหมือนถูกสร้างอะไรบางอย่างออกมา
ซึ่งมันน่ากลัวนะครับกับสังคมสมัยนี้เรามีวิทยาศาสตร์ลวงโลกเยอะมากพออยู่แล้วแล้วเกิดเราไปปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ยโตขึ้นเนี่ยเขาจะเป็นยังไงถ้าเกิดเขาโดนฝึกให้โกหกตั้งแต่เด็กๆโตขึ้นเขาต้องโกหกตลอดไปหรือเปล่า
ฮะ อืม อ่าอ่ะ
น่าน่ากลัวครับ
เอาเป็นเป็นสองมุมอยู่เอาเป็นว่าไว้ผมนัดมาวันนี้ขอบคุณนะคุณดารุณีนะฮะ
คือค่ะ
ครับขอบคุณนะอาจารย์ฮะไว้มีโอกาสมาคุยกันนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับและนี่คือเจาะข่าวเด่นวันนี้นะฮะวิทยาศาสตร์ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้สวัสดีครับ